สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเทคนิค IT นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการสร้าง QR Code นะคะ เพื่อดาวน์โหลดเอกสารง่ายๆนะคะ วิธีการทำก็มาดูเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เรามาเปิด Google นะคะ เปิด Google ขึ้นมา เราจะนำไฟล์ของเรานะคะ อัปโหลดขึ้น Drive นะคะ Google Drive เพื่อที่จะนำไฟล์นี้นำลิงก์นะคะ ที่ได้จากไฟล์นี้ไปสร้าง QR Code กันนะคะ วิธีทำก็เข้ามา Drive ของเราเลยนะคะ เข้า Gmail นะคะ แล้วก็เปิด Drive ของเรา หรือว่าจะเข้า Google แล้วก็มาเปิด Drive ของเราก็ได้นะคะ แล้วก็มาอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาค่ะ อัปโหลดไฟล์เลือกไฟล์อะไรก็ได้นะคะ สามารถ ได้ทุกชนิดเลยนะคะ สมมติว่าเป็นไฟล์เอกสารละกันนะคะ รอสักครู่นะคะ โหลดไฟล์ขึ้นมาแล้ว ก็จะได้ไฟล์ขึ้นมา เราคลิกขวาไปที่ไฟล์ เลือกรับลิงก์ที่แชร์ได้นะคะ ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้เราเลือก คือรับลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์นะคะ อันนี้ก็ การคัดลอกลิงก์ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เรามา เข้ามายัง Google นะคะ แล้วพิมพ์ไปว่า QR Code Generator นะคะ เลือก เว็บไซต์นี้ดีกว่านะคะ QR Code Generator นะคะ สร้างรหัส QR ที่นี่ ส่วนตัวจะใช้เว็บตัวนี้นะคะ แล้วก็วาง ลิงก์ที่เราได้คัดลอกมา แล้วก็กดที่สร้างรหัส QR นะคะ รอสักครู่ จะมี QR Code ขึ้นมา เราก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะ รอสักครู่ อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ โปรแกรมนะคะ เว็บจะถามว่า ต้องการให้เราเซฟไว้ตรงไหนนะคะ ก็เอาที่สะดวกเราเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ QR code ด้วยนะคะ แล้วก็กดเซฟไป อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ QR code นะคะ เราสามารถใช้ตัวอ่าน QR code มาสแกนก็จะได้เจอกับเอกสารที่เราทำการอัปโหลดไปนะคะ ก็ขอจบการทำ QR code เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ